โอเค
โอ้ยตายขาดทุนแน่ๆเลย
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับแม่
แล้วนี่ก็คิดว่าจะได้ทุนคืนแล้ว <laughs>
ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันเลยนะครับ หลังจากที่ใช้ยาเข้แดงไป ยาที่ดีต้องใช้ให้ถูกช่วงถูกเวลา ถ้ายาที่ใช้ในนาให้นึกถึงเข้แดง สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเข้แดงจะมาแก้ปัญหาอะไรให้เกษตรกร เราไปชมกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงให้แม่แนะนำตัวก่อนนะครับแม่แนะนำตัวให้ผมหน่อยแม่ชื่ออะไร แนะนำตัวที่กล้อง
จ้า สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญมั่งบุตรลาภจ้า
ครับ ตรงนี้ตำบลอำเภออะไรครับแม่
อำเภอขานุ ตำบลดอนแตงจ้ะ
จังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชร ตรงนี้แม่ทำนากี่ไร่ครับผม
ทำนา16 ไร่
16 ไร่ ข้าวพันธุ์อะไรเอ่ย
หอมปทุม
หอมปทุม ตรงนี้หอมปทุมของแม่อายุข้าวได้กี่วันแล้วครับผม
อายุจะได้3 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
3 เดือนกว่าประมาณ90 กว่าวันเนาะประมาณนั้นก็เริ่มจะที่จะก้มแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ จ้ะ ใช่
ตอนนั้นตอนที่ผมเข้ามานั่นแม่เจอปัญหาอะไรอยู่ครับ ตอนที่เข้ามาแนะนำยา
มันแมงบัว
บัวเนาะ
เป็นต้นหอม
บัวระบาดหนักไหมครับ ตอนนั้นตอนที่ผมเข้ามา
หนัก หนักมากเลยแหละ
เรียกได้ว่าเป็นทั้งแปลง
เป็นทั้งแปลงเลยเนี่ยแทบจะไม่มีต้นใหญ่ต้นเก่าเหลือเลยอ่ะ
เป็นทั้งแปลงแม่ด้วยแล้วแปลงของคนอื่นด้วยเนาะในละแวกนี้คือเป็นกันหมดเลยหนอนบัวครับ
จ้า จ้าเป็นกันหมดเลยในแถวเนี้ย
หลังจากที่ผมแนะนำตัวคุมไข่ไปตัวโคโรสูตัวนั้นเป็นยังไงบ้างครับแม่คุมไข่บัวคุมไข่
มันก็ดีขึ้น
หนอน ดีขึ้นยังไงเอ่ย
มันก็ไม่ต้นที่มันแตกใหม่มามันก็ไม่เป็น
เดี๋ยวเรามาดูต้นที่แตกใหม่นะครับว่าเป็นไงเนาะ อย่างนี้เขาเรียกว่าต้นที่แตกใหม่นะแม่เนาะ
จ้า
นี่อย่างนี้เลย ก็จะเริ่มแบบว่า ตั้งท้องกำลังจะแทงออก ช่อแล้ว
กำลังท้องกำลัง
อ๋อ
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
รวงก็กำลังจะแทงออกนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมนี่คือที่แตกใหม่
ที่แตกใหม่ นี่ก็จะได้ข้าวต้นที่แตกใหม่นั่นแหละ
ใช่ครับ เพราะว่าบัวเนี่ยถ้าลงไปแล้วกอนั้นก็คือไม่ได้รวงละไม่ได้ผลผลิตแล้วเราก็คือเราต้องบำรุงให้มันแตกกอใหม่ขึ้นมานะครับ
ไม่ได้ละ
เพื่อที่จะเอาผลผลิตจากกอนั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวชุด เพิ่ม ตัวเป็นไวโทนิกกับตัวเอสไลท์ตัวนั้นจะเป็นพวก ฮอร์โมนเป็นยังไงบ้างครับแม่ช่วยในเร่งในการแตกกอเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แตกกอใช้ได้
แตกขึ้นมาเยอะไหมครับแม่
มันก็แต กเยอะ นี่ก็ที่ได้ส่วนใหญ่ก็ข้าวแตกเนี่ยเพราะข้าวต้นเก่ามันเป็นแทบหมดเลยอ่ะ
ใช่ เยอะนะแม่เนาะไอ้ที่ก็คือที่เราเห็นรวงกันเนี่ยก็คือแตกขึ้นมาใหม่หมดเลยนะแม่เนาะ
เยอะ ใช่ใช่
ที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือแตกใหม่หมดครับ ถือว่าพึงพอใจไหมครับแม่ตัวที่ผมแนะยาที่ผมแนะนำไป
อืมก็ดีดี
เนาะ
พอใจ
แม่เป็นเชื้อราอะไรบ้าง
ตอนนั้นเป็นเชื้อราไอ้ใบกาบใบแห้ง
กลับไปแห้ง
แล้วก็ใบขาว
ใบจุด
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 ตัวนั้นที่ผมแนะนำเชื้อราไปก็คือจะเป็นชุดยานิวคาร่านะครับป้องกันกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียนะครับฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับแม่ตอนนั้น
ฉีดมามันก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นยังไงครับผม
คนแถวนี้มาเขาบอกเออมันก็ดีขึ้นนี่มันก็เขียวขึ้น
มีคนถามแล้วแม่เนาะ
มีคำถามเขาก็เออมันก็ดีเขียวขึ้นนะ
เขียวขึ้น
มันก็ดูแตกต่างจากทางโน้นอยู่
หลังจากที่บอกว่าแม่แปลงแม่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนั้น
อืม บอกโอ้ยตาขาดทุนแน่ๆเลย
โอเค แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับแม่
แล้วนี่ก็คิดว่าจะได้ทุนคืนแล้ว <laughs>
ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างกันเลยนะครับหลังจากที่ใช้ยาเข้แดงไป โอเคครับแม่เดี๋ยวผมตั้งคะแนนไว้10คะแนนแม่ให้ผมกี่คะแนนดี
อืม
ค่าคะแนน10คะแนนให้กี่คะแนน
ให้9 คะแนน
ให้9คะแนนเนาะเดี๋ยวรอเรื่องผลผลิตอีกทีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ เดี๋ยวยังไงแนะนำบอกให้แม่บอกต่อเกษตรกรท่านอื่นด้วยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเข้แดงไปแล้วเป็นยังไงนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผมวันนี้ไม่รบกวนเวลาคุณแม่แล้วขอบคุณแม่มากครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ